การเปิดร้านติดฟิล์มมันดีมาก มันได้เงินง่าย มันได้เงินไว มันไม่ต้องรับประกันนะครับ ใครเข้ากลุ่มเนี่ย ผมจะปั้นคุณ ผมจะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณ คุณจะต้องเก่ง คุณต้องเจ๋งแน่นอน ถ้าอยู่ในกลุ่มเรียนนะครับ ผมจะสอนแบบเอ่ออย่างที่ผมเป็นเลยนะครับ แล้วก็คุณต้องเป็นแบบผมแน่นอน ครับ สวัสดีครับ ก็ชื่อโน้ตนะครับ วราวุฒิ สีมาลูนนะครับ ปัจจุบันทำอาชีพติดฟิล์มโทรศัพท์อยู่ครับ การติดฟิล์มมีความต้องการในท้องตลาดสูงนะครับ ตอนนี้ซึ่งเราคิดดูครับว่าทุกคนเนี่ยมีโทรศัพท์คนละหนึ่งเครื่องทุกคนเลยนะครับ ไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่บางคนก็มีสองเครื่องนะครับผมอาชีพติดฟิล์มโทรศัพท์มันดียังไงนะครับ มันได้เงินง่ายครับ มันได้เงินไวครับ แล้วก็ไม่ต้องรับประกันด้วยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับ แล้วก็เห็นด้วยกับการมีอาชีพติดฟิล์มนะครับ เชิญชวนมาทำอาชีพติดฟิล์มด้วยกัน มาเข้ากลุ่มเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับคนที่เข้ากลุ่มนะครับ จะได้ความรู้นะครับ เรื่องเทคนิคการติดฟิล์มนะครับ ผมจะสอนไปตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะครับ ติดฟิล์มทำยังไง วิธีคัดฟิล์มหาฟิล์มยังไงคือผมทำมาสิบปีละทุกอย่างมันจบทุกอย่างมันรู้หมดเลยนะครับ จะบอกหมดทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าใครอยากรู้เรื่องไหนจบเรื่องฟิล์มผมรู้เชี่ยวชาญมาก ส่วนช่องทางการติดต่อนะครับ ทางเบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม หก หก เจ็ด หก หก แปด นะครับ เมมเบอร์ขึ้นไลน์นะครับ แล้วก็ทาง Facebook ครับ วราวุฒิ สีมาลูนครับผม อ่า แล้วพบกันนะครับ